25 ปีที่ผ่านมาเสถียรธรรมสถานทำงานรับใช้พระธรรมด้วยความกตัญญูรู้คุณ รู้ว่าเพราะมีธรรมเป็นแม่ มีแม่เป็นธรรม เราจึงเติบโตและสามารถยกจิตวิญญาณของเราให้สามารถมองทุกข์เป็นปรากฏการณ์แค่เพียงมีไว้ให้เห็น ไม่มีไว้ให้คลุกคลี และเมื่อธรรมะศักดิ์สิทธิ์เพราะเราใช้จริงและเห็นผลจริงเช่นนี้ เราจึงสืบค้นและยกย่องบุคคลที่มีหัวใจแม่หัวใจโพธิสัตว์ที่ทำงานจริงและรับใช้มวลมนุษยชาติได้อย่างกว้างขวางไม่เลือกปฏิบัติ การเคารพคนดีถือเป็นมงคลของชีวิต เรามองเห็นการทำดีของผู้คนที่ไม่อวดดี ไม่ถือดี ไม่หลงดี ไม่เมาดี และยึดติดในดีของตน แต่ทำดีอย่างปล่อยดี นี่คือสิ่งที่พวกเราเห็นว่าความดีศักดิ์สิทธิ์ เพราะการไม่ติดดีเช่นนี้ค่ะ เมื่อความเสียสละส่งผลให้ผู้ที่ทำได้อาจหาญอยู่โดยธรรม การมอบตาราอวอร์ดจึงเป็นการแสดงมุทิตาจิต และส่งเสริมให้คนดีมีฝีมือ รู้ว่าถ้าเราทำดีและไม่อวดดี แต่เคารพในหัวใจของคนดี ที่เสียสละทำดีแล้วปล่อยดี จึงเป็นที่มาของตาราอวอร์ด รางวัลสำหรับคนปลุกหัวใจสังคมด้วยหัวใจโพธิสัตว์ค่ะ เราขอยกย่องบุคคลที่ได้รับรางวัล และขอให้เคารพหัวใจของท่านที่รู้ตื่นและเบิกบาน มีชีวิตเพื่อรับใช้ผู้อื่นค่ะ โครงการหัวใจผู้หญิง หัวใจแม่ หัวใจโพธิสัตว์ใน 25 ปีของเสถียรธรรมสถาน ยืนยันให้พวกเรารู้เสมอว่า ถ้าเรามีผู้หญิงที่เป็นแม่ แล้วมีหัวใจของแม่ที่เกื้อกูลต่อมนุษยชาติ ประดุจแม่ที่เอื้ออาทรต่อลูก และมีหัวใจของโพธิสัตว์ที่พร้อมจะรับใช้มวลมนุษยชาติอย่างไม่เลือกปฏิบัติเช่นนี้ การทำงานที่มีชีวิตของลูกที่เป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิตของแม่ จึงเป็นการยกย่องผู้หญิงที่มีหัวใจแม่และหัวใจโพธิสัตว์ทั่วทั้งโลกทีเดียวค่ะ ขอให้คุณธรรมของพระอริยตารามหาโพธิสัตว์อาบรดหัวใจของท่านให้รู้ตื่นและเบิกบานอยู่เนืองนิด มีชีวิตที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์อย่างกว้างขวาง ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ธรรมสวัสดีค่ะ
Soha.